สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี มือใหม่หัดส่องยามเช้าทุกท่านนะครับ ก็เว้นไปหลายวันเหมือนกัน พอดีวันนี้ไปเดินสายใต้นะครับ ได้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหรือเปล่า หรือว่าเขาเป็นท่ามะไฟไม่รู้นะครับ นะ เอฟ ซี ช่วยผมส่องหน่อยละกันนะ องค์นี้เห็นไหมตอนแรกพระเขาพลิกคว่ำอยู่ เอ้ยผมนึกว่าพิมพ์ของวัดท่ามะไฟนะ ถ้าสังเกตจากนะจีวรด้านหลังริ้วจีวร แต่พลิกด้านหน้ามา หรือเขาจะเป็นหน้าแก่ของวัดท่ามาไฟนะ แต่ผมก็ดูเก่านะ ดูแท้ดูง่ายเลยนะ พระแท้ดูง่ายสบายตา เปิดไว้ สองพันห้าร้อย นะครับ องค์นี้เปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาท รูปหล่อเก่าหลวงพ่อเงินนะ ตีเป็นที่ไหนดีนะ ทักมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ เนื้อหาเก่าจริงนะองค์นี้นะ อย่างกับพิมพ์นิยมเลยนะ ถ้าพลิกใต้ฐานดูว่านึกว่าพิมพ์นิยมแต่ลักษณะเขาใกล้เคียงท่ามะไฟมากนะครับ ศิลปะ อ่า แล้วก็จอบเล็กนะ จอบเล็กวัดบางคลาน แข้งตรง เหรียญนี้ไม่บวมนะ สภาพแบบโหโคตรล่ำนะครับ จอบ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ พลิกดูด้านข้างนะ เหรียญไม่บางไม่หนาเกินไปนะครับ ถ้าฟอร์มนี้นะ เมื่อก่อนผมก็ต้องเปิด สามสี่พัน นะ วันนี้เปิด สองพันห้าร้อย เท่ากันกับรูปหล่อ จอบเล็กนะครับ สวยคมชัดลึกดีนะ องค์นี้ชอบนะ อย่างที่บอกว่าเวลาจอบเล็กนี่ผมชอบขีดข้างบนหัวหลวงพ่อเงินนะ จะต้องแบบตรงๆนะ เส้นเนี่ยขอบเนี่ยประมาณนี้เลยนะ พิมพ์ส่วนใหญ่ที่เคยได้ที่เคยชอบนะ แข้งตรงนะครับ จอบเล็กวัดบางคลาน มี เอฟ ซี ถามมากันเยอะว่าหลวงปู่ศุขเนื้อเมฆสิทธิ์นะจะได้วันไหนนะครับ ได้เม็ดเขียวๆมาองค์หนึ่งนะ เป็นหลวงปู่ศุขนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์ ไม่ได้เจอบ่อยนะครับ ไม่ได้เจอบ่อย มีอยู่เม็ดเดียวนะครับ วันนี้หลวงปู่ศุข เนื้อเขียวๆนะครับ เม็ดนี้เปิดไว้ เอาเปิด สามพัน ชอบเท่าไหร่ต่อรองเอานะครับ หลวงปู่ศุขเนื้อเมฆสิทธิ์แท้ดูง่ายนะครับ อ่า เผื่อท่านใดอยากดูรูปมุมไหนนะครับ ขอดูรูปได้นะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ สายรูปหล่อเต่าเรือนหลวงพ่อเงิน โอ้โห เต่าตัวนี้ฟอร์มนี้เนื้อหาแบบนี้นะ เนื้อจัดๆนะครับ ไม่ได้เจอบ่อย เต่าตัวนี้ผมเปิดไว้ สองพัน นะครับ ถ้าชอบเท่าไหร่ต่อรองได้ เต่ายักษ์นะ เต่ายักษ์เต่าเรือนหลวงพ่อเงิน ก็คลิปนี้มาส่องกันสั้นๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ